ค่ะ สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็พบกับเจ้าแววนะคะเนาะ มื้อนี้เจ้าแววกะมีผลงานเพลงนะคะ เพลงหนึ่งนะคะ ที่ใส่ประกอบ หนังบ่าวบ้านๆเดอะดีกรีของเฮานะคะ ในผลงานเพลง สัญญาสองเฮานะคะ ผู้แต่งนะคะ เนื้อร้องและทำนองนะคะ คืออาจารย์เขียวของเฮานะคะ อาจารย์เขียวเล่ากับเป็นคนนำหมู่บ้านนี่แหละค่ะ
ตั้งแต่เฮารู้จักกันมา อ้ายยังจำสัญญาสองเฮาได้บ
อีตู้
่
มา โว้ย
ปล่อยมันไว้นั่นแหละมาพี่มาพี่
จังไดมื้อนี้นะคะ เวลาประมาณ 2 ทุ่มตรงนะคะ ย้ำอีกครั้งนะคะ 2 ทุ่มตรงนะคะคันผู้ใด บ่ได้เบิ่งนะคะ ถือว่าพลาดนะคะ เพราะว่าพลาดจังไดพลาดเพราะว่าเจ้าสิบ่ได้เบิ่งเป็นผู้แรกนะ <laughs> จังไดนะคะ หากผู้ใดถึกใจนะคะก็ซอยกันกดไลค์กดแชร์นะคะ คอมเมนต์นำก็ได้นะคะ กดแชร์หลายๆแชร์แล้วแชร์อีกก็บ่ว่ากันนะคะเนาะให้มันดังปานผู้แตกปานบังไฟไปแล้วเด้อนะคะจังไดนะคะก็ขอฝากผลงานเพลงนะสัญญานะคะสองเฮา ให้พ่อแม่พี่น้องฝากติดตาม นำกันนะคะ บ๊ายบาย จุกะแซ่บซ่าย ดีว่าเป็นดอกค่ะ <laughs>